ผลิตสื่อชิ้นนี้ขึ้นมาเนื่องจากเด็กๆไม่สามารถแยกกิจวัตรในการทำกะจกรรมต่างๆได้ระหว่างเวลากลางวันและกลางคืนจึงเกิดแนวคิดในการทำกิจกรรมในการทำสือ่อชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ แต่การเรียกนการสอนของชั้นอนุบาล2ของโรงเรียนแม่ป่าเหนือนั้นคุณครูนัติพรโชติกมาศได้ใช้หลักการสอนโดยใช้สื่อกลางวันกลางคืนชั้นอนุบาล2ในการแก้ไขปัญหาการพูดจาหรือการแยกแยะก,กิจกรรมกิจวัตรประจําวันระหว่างกลางวันและกลางคืนคุณครูได้ผลิตสื่อในการให้นักเรียนได้จับภาพและกิจวัตรประจําวันของกลางวันและกลางคืนและนําไปติดท,ที่ป้ายบอร์ด ที่แยกระหว่างกลางวันและกลางคืนให้ถูกต้อง จากการใช้สื่อแยกกิจวัตรประจำวันในการติดภาพบนกระดานนักเรียนสามารถมีพัฒนาการในการแยกแยะได้ว่ากิจกรรมชีวิตประจำวันสามารถที่จะปฏิบัติในกลางวันและกลางคืนได้อย่างถูกต้องจึงทำให้กิจกรรมนี้นักเรียนประสบความสำเร็จและสามารถแยกแยะกิจวัตรกลางวันและกลางคืนได้จนทำให้นักเรียนสามารถมีพัฒนาการในการแยกกิจวัตรประจำวันได้อย่างถูกต้องและกิจกรรมนี้สามารถนักเรียนได้สนุกสนานเป็นภาพ การใช้สื่อชิ้นนี้แล้วทําให้เด,เด็กสามารถแยกกิจกรรมในการทาระหว่างเวลากลางวันและกลางคืนได้ค่ะทำให้เด็กเข้าใจมากขึ้นค่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องทานน้องทานนี่ชื่ออะไรคะน้ำพีน้ำพีกลางวันเป็นยังไงหลูกกลางวัน ตรงไหนอยู่ตรงไหน<ด>น,น,นเหลือร้อนไหมลูกร้อนไหมร้อนแล้วกลางวันนี่ดีแสงสว่างเยอะไหมลูกแสงสว่างเยอะแล้วก็กลางวันเราทําอะไรบ้างกลางวันเราทําอะไรบ้างไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปไหนอีกทําอะไรได้บ้างไปเล่นสนมเรียนหนังสืออ้เก่งมากเลยแล้วก็ไปกินข้าว โ็กลับบ้านออแล้วกลางคืนล่ะกลางคืนน่ะกลางคืนกลางคืนแล้วก็นอนหลับกลางคืนแล้วก็นอนหลับกลางคืนทำอะไรบ้างกินกับข้าวเแล้วก็นอนหลับนอนหลับกลางคืนมืดไหมลูกมืดเติบเลยแล้วก็หนูเข้าใจหนูเข้าใจเข้าใจกลางคืนกลางวันหรือยังเข้าใจกลางคืนกลางคืนนี่ม like. no on on ียังไงเป็นดวงอะไรกลางคืนน่ะ ดวงดาวเหรอลูกมีดวงจันทร์ไหมต้องมีดวงจันทร์ต้องเปิดไฟไปลูกถึงจะเห็นกลางคืนทําอะไรบ้างอ่ะบอกพอบอกพี่กินแล้วก็เข้ามุ้งเหรอเข้าก็นอนหลับอ๋อหลับปี๋เลยเหรอลูกแล้วก็มันก็นอนหลับโอเคอ่าถ้าตอนกลางวันแล้วก็ไปโรงเดูแลก็เรียนรู้สึกกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนหลับใช่แล้วอ่า บายบายนอยสวัสดีค่หนอยบายบายยิ้มหวานกันนี่อ,อาบายบายใหม่บายบายใหมา่